มันเกิดจากอะไรฮะ
คือหลังจากที่ทำขุนแผนเนี่ยนะที่วัดเนี่ยเขาทำมันจะมีเขาเรียกบล็อกหินมีดโกน
อืม อ่า
ซึ่งตอนนั้นทำเรื่อยแล้วมันเกิดการหลุดแตกหักลงไป
อ่าฮะ
อาจารย์ดุตรีสิริโวหารเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนครู
อืม
การช่างเขาแกะบล็อกทองเหลืองมาให้
ครับ อ่า
ไอ้ช่วงนั้นที่แกะบล็อกทองเหลืองมาเนี่ยพวกเราที่เป็นเด็กวัดเนี่ย
อืม
ก็ต่างคนก็เอาบล็อกมากดเล่นที่ห้องตารอด
เด็กวัดนี่มีใครบ้างฮะลองพูดชื่อให้ผมฟัง
มี เน้นเติงมั่งเน้นชำ
เนนเติงเนนฉ่ำนี่คือไพศาลงามศรีเป็น
เป็นหลานของปู่
หลานหลวงปู่เป็นน้องของคุณสมศักดิ์งามศรี
ใช่
อ่าฮะแล้วมีใครต่อ
แล้วก็มี ไอ้พระเย็นก็มีไอ้ฉุยไอ้พวกนี้ที่อยู่
อ่า พระเย็นพระเย็นคำมีแล้วก็สมศักดิ์งามศรีก็กดด้วย
กับวัด ใช่ คืออยู่ด้วยกันยังอยู่ในห้องตารอดแล้วก็ต่างคนต่างทำก็ไม่รู้จักไอ้วิธีการผสมมวลสารเป็นยังไงก
อ่า อืม อืม็
เอาหรือทำบทมาผสมมั่งอะไรมั่ง
อ่า
สังเกตดูว่าบล็อกหลองเนี่ย เราจะเห็นข้างหลังเนี่ยจะหวังเหลมาหลวงปู่ทิม หรือไม่ก็เหรียญหวังพัดซึ่งปัจจุบันนี่ราคาเกือบแสน
อ่า อ่า อ่า
ถ้าคนรู้ว่าอนาคตเนี่ย มันจะแพงเนี่ยไม่มีใครเขาหวังไว้ข้างหลังหรอก
อืม
แต่เราช่วงนั้นเนี่ยพระของปู่ไม่มีราคา
อืม
ก็เลยเอามาหวัง
ก็คือทำกันเล่นๆ
ทำ